ครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับทั้งท่านผู้ชมที่เคยรับชมคลิปผมเป็นประจำหรือท่านที่กำลังติดตามเข้ามารับชมใหม่ครับขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ครับอยู่ที่สวนหญ้ากินีมอมบาซ่าของพ่อณนะครับผมซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเพื่อจำหน่ายและใช้เลี้ยงนะครับ พ่อณแกมีควายนะครับอยู่8ตัวนะครับ ที่ผมบอกแล้วครับแกปลูกทั้งจำหน่ายและใช้เลี้ยงนะครับวันนี้ครับพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับการจัดการการดูแลในหญ้า ช่วงแรกที่เริ่มปลูกนะครับ เมื่อเราปลูกปักดำลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการนะครับ เพาะเมล็ดพันธุ์แล้วนำต้นพันธุ์ไปปักดำหรือว่าแยกต้นพันธุ์เก่าที่มีอยู่ในแปลงนำไปปักดำนะครับผมสำหรับครับ การจัดการการดูแลนะครับในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกก็ทำกันหลากหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นทำนาทำสวน นะครับก็ค่อยๆแบ่งเวลานะครับมาจัดการดูแลในแปลงหญ้านะครับผมสำหรับการที่จะทำให้หญ้า ชนิดนี้นะครับเจริญเติบโต งดงามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องเริ่มจาก แรกๆก่อนนะครับการใส่ใจช่วงแรกนะครับผมอยู่ที่เวลาด้วยนะครับผมเดี๋ยวพารับชมเทียบเคียง2แปลงนะครับ แปลงที่ผมถ่ายทำของพ่อณนะครับอายุหญ้าอยู่ที่3เดือนนะครับผม ซึ่งช่วงนี้แกเริ่มจะ จัดการดูแลในพื้นที่แล้วนะครับ ที่เห็น ทำอยู่นะครับคือการ พรวนดินและให้ฝุ่นลงในพื้นที่นะครับ ที่พี่น้องเห็น กำลังเห็นพ่อณกำลังดึงไถนะครับผมข้อมูลนะครับสอบถามจากคุณพ่อณแล้วนะครับจึง นำมาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมครับ นะครับการที่เราดึงไถแบบนี้ครับประโยชน์ก็คือนะครับกำจัดวัชพืชเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นมาแข่งกับหญ้าเรานะครับออกไปและเป็นการพรวนดิน ไปในตัวด้วยนะครับดึงสลับซ้ายขวานะครับ ข้อดีของการปักดำนะครับก็จะมีพื้นที่ช่องว่างนะครับให้เราสามารถ ดึงไถได้นะครับผม ดึงไถในพื้นที่ได้ สำหรับท่านที่ปักดำนะครับก็ควรมีระยะห่างพอสมควรเพื่อเข้าถึงการจัดการการดูแลนะครับ ประโยชน์ก็คือกำจัดวัชพืชนะครับและพรวนดินไปในตัวนะครับผม ในวิธีของพ่อนะครับจะให้ฝุ่นขี้ไก่ลงในพื้นที่ก่อนนะครับผม ให้ไปก่อนเราจะทำมากน้อยแค่ไหนก็ให้บริเวณที่เราจะไถนะครับผมจากนั้นก็ไถครับผม ไถกำจัดวัชพืชไปในตัวไปด้วยนะครับ เอาทีละล็อกละล็อกไปนะครับผม ข้อดีก็ทำให้หญ้าชนิดต่างๆที่เกิดแข่งกับหญ้าเรานะครับ ตายไปนะครับ ถ้าไม่เริ่มทำแบบนี้นะครับข้อเสียนะครับปล่อยให้หญ้า วัชพืชจากทางธรรมชาติเกิดขึ้นแข่งกับหญ้าเราเกินไปนะครับแน่นอนนะครับโอกาสที่หญ้าชนิดอื่นจะแย่งอาหารนะครับที่เราใส่ลงไปก็มีสูงนะครับจึงต้องทำ กันแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นครับผมหลังจากทำวิธีนี้ จนทั่วแปลงนะครับ ของแกก็เยอะพอสมควรนะครับผม พื้นที่น่าจะประมาณ1 ไร่นะครับผม ของพ่อณนะครับ จากนั้นครับอีก1 อาทิตย์นะครับก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเคมีลงในพื้นที่นะครับผม ให้ลงไปในพื้นที่ที่เราปักดำนะครับ สำหรับนะครับ หญ้าที่ ยังไม่จัดการการดูแลนะครับ พวกใบหรือว่าลำต้นเขานะครับก็ยังจะไม่เจริญเติบโตงดงาม ได้ดีนะครับผมเนื่องจากไม่ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยใส่ลงไปในพื้นที่นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับข้อดีก็คือไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับในหญ้ากินนีมอมบาซานะครับผมสำหรับการไถนะครับใช่ว่าจะไถได้ตลอดนะครับผม คือ จะไถรอบเดียวนะครับไถรอบเดียวช่วงนี้นะครับช่วงที่หญ้า กำลังเจริญเติบโต แต่กอยังไม่เยอะนะครับ ถ้าทำในหญ้าช่วงที่เขาเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมาจะทำให้การดึงไถนะครับ ยากนะครับเพราะว่ารากของเขานะครับ จะแผ่ขยายออกมาเยอะนะครับผมทำให้การดึงไถก็ดึงยากนะครับจะติดรากของเขานะครับผม ซึ่งการจะทำแบบนี้จะทำช่วงที่หญ้าเราเล็กนะครับผม หมายความว่าการแตกกอการเจริญเติบโตของเขายังไม่เจริญเติบโตแตกกอเยอะเกินไปนะครับช่วงนี้จะเหมาะนะครับ สำหรับท่านที่จะทำนะครับถ้าดำถี่นะครับเกินไปนะครับ ถ้าเราปักดำถี่เกินไป การที่เราจะทำวิธีนี้คือการดึงไถนะครับมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับผม ยากพอสมควรนะครับดังนั้นควรมีระยะห่างเว้นไว้ดึงไถแบบนี้นะครับผมที่พนะทำนะครับ ก็เป็นการแบ่งเวลานะครับมาทำช่วงไหนว่างนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายมาก็ลงพื้นที่ ทำนาบ้างทำสวนบ้างนะครับผม สำหรับนะครับพ่อนะแกมีควายอยู่นะครับ8 ตัวนะครับแกบอกช่วงที่หญ้าขายดี แกขายควายออกไปเลยครับผม <laughs> เนื่องจากว่าหญ้ามันขายดีนะครับแบ่งไปขายดีกว่าแกบอกนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แปลงที่ผมจะเทียบเคียงถ่ายทำ ปิดท้ายคลิปเป็นแปลงของคุณแม่เรนูนะครับซึ่งแกปลูกแค่1 เดือนแต่การเจริญเติบโตค่อนข้างจะแตกต่างกับแปลงของพ่อณพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า แกจัดการดูแลในพื้นที่ได้ดีนะครับแกค่อนข้างจะมีเวลาในการจัดการการดูแลนะครับ จึงทำให้หญ้าที่ผมจะพาถ่ายทำปิดท้ายคลิปนะครับค่อนข้างจะ งดงามกว่าหญ้าแปลงนี้นะครับแต่พอนะแกก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่นะครับรับรองงามแน่นอนนะครับทวนกระบวนการนะครับผม เมื่อหญ้าเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ได้ดีแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็นำฝุ่นนะครับขี้ไก่ลงมา ใส่ลงในพื้นที่นะครับผมใส่แล้ว ถ้ามีเวลาวันนี้จะเอาเป็นนะครับใส่ฝุ่นขี้ไก่ไปก่อนวันหลังค่อยมาไถอันนี้ก็มีปัญหาหรือ อยากจะใส่เป็นล็อกไปนะครับ แล้วก็ไถไปเลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่มีปัญหาอยู่ที่การ แบ่งเวลาของเรานะครับรับรองว่าหญ้าชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปที่ผมทำว่าให้ดำมีระยะมันก็มีประโยชน์อย่างนี้นะครับเวลาเราจัดการดูแลวัชพืชต่างๆมันก็ค่อนข้างจะ ง่ายนะครับง่ายไม่ว่าถ้าท่านไม่มีไถนะครับพอนะเจก็บอกว่าให้ใช้จอบใช้เสียมบ้านเรานะครับในการกำจัดวัชพืชต่างๆออกแต่มันก็ค่อนข้างจะช้านะครับสำหรับพื้นที่ที่พอละนะครับได้ทำการไถนะครับดึงไถซิ่งเพื่อกำจัดวัชพืชออกไปนะครับนี่เป็นการพรวนดินไปในตัว เริ่มให้ฝุ่นลงไปในพื้นที่นะครับอีกประมาณ1 สัปดาห์นะครับจะเพิ่มเป็นปุ๋ยเคมีลงไปเท่าที่สังเกตเห็นนะครับใบและลำต้นค่อนข้างจะเขียวงามแล้วนะครับผม นี่นะครับเมื่อไถเสร็จจะออกมาในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ แปลงถัดมานะครับเมื่อมีเวลา อาจจะเป็นวันพรุ่งหรือวันมะรืนนะครับก็จะมาไถ แบบเดียวกันนะครับผม ต่อไปเราไปติดตามดูหญ้านะครับชุดเดียวกันที่ปลูกพร้อมกันในแปลงนะครับที่ยังไม่เพิ่มฝุ่น เพิ่มปุ๋ยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตามครับผม มาครับด้านนี้ครับ นี่นะครับตอนนี้ตัดตอนออกนะครับแต่ยังไม่เพิ่ม ฝุ่นเพิ่มปุ๋ยนะครับผม นี่คือแปลงที่ยังไม่ตัดออกไปนะครับเกี่ยวออกไป นี่นะครับการเจริญเติบโตครับ สังเกตเห็นนะครับใบจะลีบเล็กนะครับผมลำต้นก็ยังไม่เขียวงามเท่าที่ควรนะครับ ต่อมานะครับ การฟื้นฟูก็คือนี่แหละครับตัดตอนออกไปนะครับไม่ตายนะครับเห็นแบบนี้ไม่ตายนะครับ มีต้นที่เกิดขึ้นมาอยู่นะครับผม แล้วก็จะ ให้ฝุ่นลงไปนะครับให้ฝุ่นก่อนเป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับ แล้วก็ทำการไถครับผม ทำเหมือนแปลงที่พอละถ่ายให้ดูด้านหน้าที่ผมถ่ายทำนะครับ กับหญ้าชุดนี้นะครับต่อไปก็จะเจริญเติบโตและงดงามได้ดีนะครับผม ตรงนั้นเป็นช่วงที่เผา นะครับตอไม้กิ่งไม้ครับจะงามเป็นพิเศษนะครับผม ต่อไปนะครับเราไปติดตามดูแปลงของคุณแม่เรนูด้านในบ้านนะครับซึ่งปักดำได้1 เดือนแล้วนะครับผมโดยการแยกตอพันธุ์นะครับผมไปปักดำ ค่อนข้างจะดูแลดีนะครับไปดูผลผลิตที่เจริญเติบโตขึ้นมาครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ติดตามครับ ผมมาถึงแปลงหญ้ากินีบอมบาซ่านะครับอายุ1 เดือนนะครับของคุณแม่เรนูครับผม ตามที่เห็นในคลิปเลยครับผม การเจริญเติบโตนะครับแปลงที่ผมถ่ายของพนะเมื่อกี้นะครับ3 เดือนนะครับ แปลงนี้แค่1 เดือนนะครับ ดูการเจริญเติบโตครับผม ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ลำต้นใบนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับใบค่อนข้างจะใหญ่ ลำต้น นะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับใหญ่เหมือนกันนะครับลำต้น การจัดการทำเหมือนกันนะครับกับของพ่อณนะครับผม หลักการเดียวกันนะครับก็คือให้ฝุ่นนะครับลงในพื้นที่เป็นมูลสัตว์นะครับประเภทขี้ไก่ และก็ไถนะครับ กำจัดต้นหญ้าวัชพืชต่างๆที่เกิดขึ้นมาแข่งกับหญ้าเราออกไปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นทิ้งไปสักระยะก็มาให้นะครับ ปุ๋ยเคมีลงในพื้นที่ครับผม1 เดือนนะครับ ดูครับผม ด้านโน้นด้วยนะครับ นี่คือการจัดการการดูแลที่ดีในช่วงแรกๆนะครับผมจะส่งผลให้หญ้าชนิดนี้นะครับเจริญเติบโตได้ดี มากๆเลยนะครับผมมากๆเลย แต่กอได้ดี ลำต้นแข็งแรงใบเขียวใหญ่นะครับผม มันอยู่ที่ช่วงจังหวะว่า เจ้าของสวนนะครับเขาว่างช่วงไหนก็จะ ทำการจัดการการดูแล อยู่ที่เวลาละครับ สมมติว่าแปลงนี้ของคุณแม่เรนูนะครับพื้นที่อาจจะไม่เยอะด้วยนะครับและแกมีเวลาในการจัดการการดูแลนะครับ ก็ส่งผลให้หญ้าชนิดนี้ครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม อันนี้ก็สามารถเกี่ยวได้เลยนะครับ1 เดือนครับผม นี่นะครับ งามไหมครับผม วัชพืชก็ ค่อยๆหมดไปตามอายุของหญ้านะครับเมื่อหญ้าเจริญเติบโตขึ้นมาก็จะ แตกกอนะครับคุมวัชพืช ชนิดอื่น นะครับ แต่ถ้าไม่ออกเลยก็ไม่ใช่ข้อดีนะครับ ดูครับผม งามมากๆครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ติดตามเข้ามารับชมครับพบกันใหม่ครับคลิปต่อไป สวัสดีครับผม